ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนกันนะนั่งตามสบายวางกายให้สบาย หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเราละไม่ได้หยุดไม่ได้เด็ดขาดต่อเนื่อง เราก็ให้รู้จักวิธีการเจริญสติ ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียกลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกเราก็ขาดการสนใจ มีตั้งแต่ใจพุ่งออกไปภายนอกอย่างเดียวความคิดกับใจพุ่งออกไปอย่างเดียวส่งเสริมความคิดตรงนั้นโดยตรง ทีนี้เรามาหยุดเรามาสร้างความรู้สึกรับรู้ การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆผ่อนลมหายใจออกมายาวๆความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเราก็จะชัดเจน ความรู้ตัวตรงนี้แหละในหลักธรรมท่านเรียกว่าสติ ถ้ารู้ให้ต่อเนื่องท่านเรียกว่าสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวทั่วพร้อม ถ้าความรู้สึกพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่อย่าไปเกียจคร้านส่วนการเกิดการดับของความคิดของใจนั้นเขามีมาตั้งนานแล้วความคิดตรงนี้ เขาหลงมาตั้งนานเขาเกิดมาตั้งนาน เขาปิดกั้นตัวเองมาตั้งนานเราต้องมาสร้างความรู้ตัวตัวใหม่ ให้ต่อเนื่องเพื่อที่จะเอาไปอบรมใจ เอาไปวิเคราะห์ใจเอาไปชี้เหตุชี้ผลจนใจของเราคลายออกจากความคิด ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามหรือว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงถึงจะเปิดทางเพียงแค่แยกใจของเราคลายออกจากความคิดเพียงแค่เริ่มต้น ในการรู้แจ้งเห็นจริงถ้ากำลังสติของเรามีไม่เพียงพอเขาก็ซึมเข้าสู่สภาพเดิมอีก ถ้ากำลังสติของเราตามดูตามรู้ตามเห็นว่าใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไรใจที่ว่างจากการเกิดเป็นอย่างไรว่างจากขันธ์ห้าเป็นอย่างไร ใจที่ ไม่ส่งไปภายนอกเป็นอย่างไรทำไมความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรมีกันทุกคนมีกันทุกคน แต่กำลังสติของเรามีไม่เพียงพอ ก็เลยรู้ไม่เท่าทันเพราะว่าการเจริญการทำความเข้าใจไม่มี ก็เอาตั้งแต่เหตุผลของโลกของสมมุติมาโต้แย้งมันก็อาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติเท่านั้นเองแต่ในหลักธรรมแล้วต้องแยกต้องคลายต้องละออกให้หมดไม่เท่าไหร่ก็ต้องละออกให้มันหมดจน เหลือตั้งแต่ความบริสุทธิ์ของใจจนเหลือตั้งแต่สมมุติคือกายกับใจ แล้วก็บริหารด้วยปัญญาใหม่ทุกเรื่อง มีไม่มากหรอกถ้าคนเราจะเอาจริงๆมีไม่มากแต่กิเลสมันก็แหลมคมเร็วไวเขาก็มีเหตุมีผลชี้เหตุชี้ผล เขาก็หาสิ่งมาปิดกั้นตัวเองเอาไว้เหมือนกันกำลังฝ่ายไหนจะมากกว่ากันเท่านั้นเองกำลังฝ่ายกุศลหรือว่าอกุศลแม้แต่ความดีก็ยังเป็นกิเลส ในหลักธรรมทั้งดีทั้งไม่ดีก็ละหมดนั่นแหละแต่สร้างคุณงามความดีไม่ให้หลงไม่ให้ยึด สร้างเพื่อให้เกิดประโยชน์ในระดับของสมมุติ อะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไร ก็สอนเรื่องชีวิตของเรานี่แหละไม่ได้สอนเรื่องไหนหรอกสอนเรื่องอัตตาอนัตตาสอนเรื่องหลักของความเป็นจริงของชีวิต ว่ากายของคนเรานี้มีกี่กองกี่ขันธ์ที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์มีอยู่ห้าขันธ์ขันธ์ไหนบ้าง กองไหนบ้างที่อยู่รวมกันมีวิญญาณเป็นกองสุดท้าย นี่ถ้าเราไม่ศึกษาจริงๆยากที่จะเข้าใจก็ต้องอาศัยการอาศัยเวลาอาศัยความเพียร ถึงจะเข้าใจไม่ใช่ว่าทำปุ๊บมันจะได้ปั๊บต้องค่อยเป็นค่อยไปเพียงแค่สติปัญญาระดับของสมมุติเราก็ให้แตกฉานสติปัญญาในระดับวิมุตติ ก็ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้อง จะไปทิ้งสมมุติไม่ได้เพราะว่ากายของเราเป็นก้อนสมมุติ พอเรายังอาศัยกายนี้อยู่แต่เราต้องแจ้งด้วยปัญญารู้แจ้งเห็นจริงให้เป็น ชิ้นเป็นอันเหมือนกับเชือกมันมีอยู่ห้าเกลียวเกลียวไหนเป็นเกลียวไหนเราต้องแกงให้ออกแต่มันอยู่เส้นเดียวกัน กายของเราก็เหมือนกันไม่อยู่ห้ากองห้าขันธ์เราต้องมาเจริญสติเน้นลงอยู่ที่กายของเราว่ากองไหนบ้างขันธ์ไหนบ้างกองกุศลหรือว่ากองอกุศลกองอดีตกองอนาคต หรือว่า ความเป็นกลางไม่หมด เว้นแต่ว่าพวกเราจะค้นคว้าให้ถึงต้นเหตุหรือเปล่าเท่านั้นเอง มันก็ยากอยู่เหมือนกันถ้าไม่ถึงเวลาวิบากกรรมไม่คลายมันก็ยากที่จะเปิดเผยตัวออกมาให้เห็น แต่ขอให้อยู่ใน เป็นก็อยู่ในกองบุญกองกุศลสร้างวิบากกรรมที่ดี ให้มีความขยันหมั่นเพียรให้มีความกล้าหาญให้มีความละอายในสิ่งที่ละอายให้กล้าหาญในสิ่งที่ควรกล้าหาญ บริหารกายบริหารใจอบรมกายอบรมใจจัดระบบระเบียบของกายของวาจาจัดระบบระเบียบของใจชี้เหตุชี้ผล จนใจของเรายอมรับความเป็นจริงได้นั่นแหละ นี่สักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็ว ไม่ถึงวันนี้ก็ต้องถึงพรุ่งนี้ไม่ถึงเดือนหน้าก็ปีหน้าเพราะตราบใดที่เรายังเดินอยู่ ถ้าไม่ถึงจริงๆก็จะไปต่อเอาภพหน้าเพราะว่าใจที่ยังเกิดอยู่เขาก็ต้องเกิด ก็ขอให้เกิดในสิ่งที่ดีๆก็ต้องพยายามกันสร้างความรู้สึกให้ต่อเนื่องกันสักนาทีสองนาทีนะ ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราชัดเจนกัน พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจนะ